ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มีเคสไมโครเวฟ ตัวนี้ยี่ห้อ Electrolux นะฮะ เป็นระบบ manual นะฮะ มีสวิตช์สองตัว นะครับ สำหรับตั้ง อุณหภูมิความร้อนกับตั้งเวลา ตัวบนนี้ตั้ง เลือก ระดับความร้อน ตัวล่างนี้ตั้งเวลานะครับ สำหรับไมโครเวฟทั่วไปนะฮะ อาการที่เราพบเจอเสียบ่อยๆก็คือ ไฟเข้าเครื่อง ไฟเข้าเครื่องนี่หมายถึง ไฟ เอ ซี ผ่านจุดนี้มาแล้วนะฮะ มาเลี้ยงบอร์ด มาเลี้ยงชุดนี้นะฮะ ชุดนี้เขาเรียกชุดบอร์ด บางรุ่นอาจจะเป็นระบบดิจิตอล หน้าจอตรงนี้อาจจะเป็นระบบสัมผัส ไฟเข้านะฮะ พัดลมหมุน หลอดไฟติด แต่เวฟแล้วไม่ร้อน หรืออาการต่อมาก็คืออีกอาการหนึ่งก็คือ ไฟไม่เข้าเลย ไฟไม่เข้ามาเลี้ยงบอร์ดเลย ก็เป็นสาเหตุหลักๆหลายๆช่างคงเจอกันมาแล้วนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ย ลูกค้าแจ้งว่า ส่งไปซ่อมแล้ว กลับมาเปิดมีเสียงดัง นะดังแบบน่ากลัวก็เลย ปิดไว้ไม่ได้ใช้นานแล้ว พอดี เห็นว่าผมรับซ่อมก็เลยเอามาให้ดู ตัวนี้ เปิดดูก็ ไฟเข้าปกตินะฮะ ไฟเข้าปกติ เช็คไฟสองจุดนี้ ไฟ เอ ซี สองจุดนี้มีนะครับ มีไฟสองร้อยยี่สิบออก แมกนีตอนไม่ช็อต ฟิว ขาด นะ ฟิวแรงสูงตัวนี้ขาด ที่ฟิวแรงสูงขาดนี่ก็ต้องมีสาเหตุ ที่ทำให้มันขาด นะครับ ก็เช็คต่อก็เจอ ตัวที่ทำให้ฟิวขาดก็คือ capacitor ตัวนี้ ตัวข้างในเนี่ยนะฮะ ช็อตลงโครง สำหรับไดโอดตัวนี้ก็ไม่เสีย นะครับ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนฟิวส์ เปลี่ยนคาปาไปแล้ว นะครับ ก็สามารถที่ จะทำงานได้ตามปกติ นะฮะลองเทสดูแล้วก็โอเค เครื่อง สามารถทำให้น้ำร้อนแล้วก็สามารถเวฟได้ตามปกติ ทีนี้สำหรับเพื่อนช่าง มือใหม่ที่หัดซ่อมไมโครเวฟนะฮะอยากทราบก็ การเช็คไมโครเวฟก็ต้องเป็นขั้นเป็นตอนนะฮะ ถ้าลักษณะเครื่องเข้ามา มีอาการไฟเข้า หรือไฟไม่เข้าเราต้องเช็คจุดสาย เอ ซี นี่ก่อนนะ สายไฟปลั๊ก มาเข้าฟิวขาดไหมชุดพวกนี้อุปกรณ์ต่างๆนานา ที่มีอยู่ตรงนี้ นะครับ ไฟมาเข้าบอร์ดหรือยังผ่านสวิตช์ประตูสามตัวนะฮะ ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สาม นะฮะส่วนใหญ่ไมโครเวฟจะมีสวิตช์ประตูอยู่สามตัว อาจจะเรียก reed switch ไม่ใช่ครับโทษทีเรียกว่า micro switch หรือ limit switch แล้วแต่นะ เรียกง่ายๆก็ micro switch ประตูไมโครเวฟมีมีสามตัว ทำหน้าที่ กันลืมนะฮะบางทีเปิดเครื่องแล้วปิดประตู เปิดประตูค้างไว้ก็อาจจะคลื่นไมโครเวฟออกมาทำอันตรายได้เพราะนั้นเขาก็เลยออกแบบ ให้มีสวิตช์อยู่สามตัวตัดไฟ แล้วไฟก็จะเข้ามาที่บอร์ดควบคุมนะฮะ ข้างในนี่จะเป็น contact นะฮะ contact เวลาเราปรับ ตั้งเวลา contact ก็จะแตะกัน แล้วก็จะส่งไฟกลับมาเข้าหา หม้อแปลง หม้อแปลงก็จะส่งมาตามระบบ เลี้ยงไม้ตอนนะฮะ เลี้ยงคาปาอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะทำงาน ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเช็คดูแล้ว ไฟมาแต่ไม่เข้า ขั้ว หม้อแปลงตัวนี้ วัดไฟ เอ ซี ตรงนี้ไม่ได้สองร้อยยี่สิบโวลต์ ก็แสดงว่าชุดนี้ ไม่ทำงาน นะนะฮะช่างนะ วิธีการอย่าไปข้างหลังอย่าเพิ่งไปสนใจถ้าเช็คคู่นี้แล้วยังเปิดเครื่องไฟเข้าปกติ พัดลมหมุนหลอดไฟติดแต่ไม่มีไฟสองร้อยยี่สิบออกมาขั้วนี้ยังไงก็ไม่ร้อน นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะต้องมีไฟออก ไฟตัวนี้จะส่งมาจาก สวิตช์ตัวนี้นะฮะ ชุดนี้จะออกมาชุดนี้แล้วก็ส่งเข้ามาชุดนี้ นะครับ สำหรับชุดนี้ก็มาผ่านสวิตช์ตัวนี้เข้าเส้นนี้เส้นนี้ก็มาจาก ไฟชุดนี้ มารออยู่ก่อน นะครับ ถ้าเช็คตรงนี้ไม่มีไฟก็แสดงว่าชุดนี้เสียก็ต้องซ่อมชุดนี้ อ่ะซ่อมชุดนี้ จะเป็นยังไงก็แล้วแต่เปลี่ยนหรือแก้ไขดัดแปลงยังไงก็ได้ให้ชุดนี้จ่ายไฟเข้าตรงนี้สองร้อยยี่สิบ เมื่อตรงนี้มีไฟสองร้อยยี่สิบ เทสดู นะเทสดู โดยการเปิดทดลองดูถ้าไม่ร้อนก็เช็คหัวแมกนีตอน นะฮะแมกนีตอนตรงนี้เช็คได้ นะครับ ถอดขาออกมาเนี่ย จะมีขาสองขา ก็ตั้งมิเตอร์ อาร์ คูณหนึ่งวัดค่อม เข็มต้องขึ้นเกือบสุดนะฮะ แล้วก็เทียบกับโครงมัน ขานี้เทียบโครงขานี้เทียบโครงต้องไม่ขึ้น ถ้าไม่ขึ้นสันนิษฐานว่าดีไว้ก่อน สันนิษฐานว่าแมกนีตอนดีไว้ก่อน ต่อมาถ้ามีฟิวแรงสูงตัวนี้ก็วัดฟิว นะถอดสายคาปาออกมานะฮะถอดขั้วออกมานี้ขั้วหนึ่ง เส้นนี้จะไปเข้าขั้วคาปาเส้นเดียวนะแล้วก็มาเข้าหม้อแปลงผ่านฟิว นะครับ เช็คคาปา นะครับว่า ช็อตไหมลงโครงไหมไดโอดไฟสูงตั้ง อาร์ คูณ สิบ เค เลยนะฮะตัวนี้ต้อง สิบ เค วัดสลับขั้วต้องขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะครับถ้าทุกอย่างดีหมด ร้อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าไม่ร้อนก็ ตัวแมกนีตอนอาจจะไม่ผลิตความถี่ ก็ลองหาหัวแมกนีตอนมาเปลี่ยนดู นะครับ และนี่คือหลักการคร่าวๆในการซ่อมไมโครเวฟนะฮะ สำหรับ เพื่อนๆที่ กำลังฝึกหัดในการซ่อมไมโครเวฟ นะครับก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์ ตัวนี้เนี่ยผม ซ่อมเสร็จแล้วนะฮะ ผมเปลี่ยนคาปาไปตัวหนึ่ง เปลี่ยนฟิวแรงสูงไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ ล้างพัดลมนะฮะ พัดลมมีเสียงดังด้วยล้างพัดลมให้ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับรอสักครู่ครับ ตั้งเวลาสักสองนาทีนะฮะ อ่าตอนนี้เครื่องทำงานแล้วนะครับพัดลมหมุน นะครับ ถ้าเราวัดกระแสก็จะมีแอมป์นะฮะ สังเกตดู เครื่องผมเจ๊งซะแล้วมั้งเนี่ย นะครับมี กินกระแสอยู่นะฮะ อย่างนี้ร้อนร้อยเปอร์เซ็นต์ กินกระแสสูงนะฮะ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ แต่ละรุ่นก็จะกินกระแสมากน้อยไม่เท่ากันนะครับแล้วแต่กำลังวัตต์ของแต่ละเครื่อง นะครับก็ ถ้า มีการกินกระแสลักษณะนี้ก็แสดงว่าเครื่อง ตัวนี้ทำงาน ปกติ ตามประสบการณ์ที่ซ่อมมาคือร้อนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ไม่แน่นะเดี๋ยวลอง test ดู นะครับ เครื่องก็เดินนิ่งดีนะฮะพัดลมหยอด ทำล้างทำความสะอาดพัดลมไปก็หมุนนิ่งดีนะฮะ ลูกค้าบอกว่าส่งไปให้ช่าง ร้านอื่นซ่อมดูแล้ว กลับมาใช้ปุ๊บเปิด มีเสียงดังน่ากลัวมากไม่รู้ดังแบบไหนแกบอกดังจนน่ากลัวก็เลยปิด ทิ้งไว้เลยเป็นปีเลยนะฮะเนี่ย แต่สภาพยังสวยอยู่เลยครับ อ่าตอนนี้ปิ้งดับไปแล้วครับ เดี๋ยวเราลองมาเทสกันดูนะฮะ ลองแตะๆก่อน โอ้ร้อนมากเลย เอามือจับไม่ไหวฮะต้องใช้ตัวช่วย ต้องมีผ้าช่วยจับ ร้อนเลยครับควันฉุยเลยครับ นะฮะมองเห็นควันไหมครับ ร้อนมาก ควันขโมงโฉงเฉง ก็สรุปว่า ผ่านนะครับ เครื่องตัวนี้ก็ เปลี่ยนฟิวส์แรงสูงไปหนึ่งตัวเปลี่ยน capacitor ไปหนึ่งตัว ล้างทำความสะอาดพัดลมนะฮะ ก็ สามารถทำงานได้ตามปกติพร้อมกลับคืนสู่ครอบครัว ขอบคุณมากครับที่รับชมและติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ